นี่ข้าวปุ้นนะคะ มาเด้อกินข้าวพี่น้อง ตำบักหุ่ง โรยด้วยผักเกษตร อัน ปิ้งปิ้งไก่ ปิ้งไก่
เป็นยังไง
ปิ้งไก่อหย่างนี่
ไก่ย่างเขาสไก่ย่างวิเชียร
ข้อสวนกวาง
แม่นี่เสนอเนี่ย
เอ้าคือไปซื้อไก่เถอะลูก สู้ไปวิเชียรบุรีมาติสิจังได
วิเชียรบุรีจังแต่เขา
ไก่ ไก่ย่างน้องไซ
ไก่ย่างวิเชียรบุรีแต่เขาขายอยู่อุดร
จักแล้วแต่ว่าวิเชียรบุรี
เขาตัวซื่อๆ
เอาทำไมไม่มีจานรอง
เดี๋ยวเอาไว้ครับเดี๋ยวเอา
ไปเอา จานน้อย
แล้วมัน มันมีจานรองกับสิย่อยตัวเนาะ กินแบบผู้ดี แบบนี้รู้ไหมผู้ดี
เออ
ผู้ดีเขาใส่มือ
อืม
เนี่ย
อืม กูเห็นเจ้าข้าวเจ้ากินนั่นกินเป็นแต่แซ่บแท้กูเลยอยากแต่เขาก็บ่มีผักอ่ะ
เนี่ยไปใส่กับพ่มีดอกผัก
อืมมีข้าวปุ้นนี่แหละ
คุณ
อันนี้บ้านน้องสายเอิญข้าวปุ้น
ขนมเส้น
เออ แนวกินเลน
เนี่ย
อืมอยากกินเลนอันที่มันเป็นติ้วเป็นติ้วน่ะ
แนวกินเลน อันนี้ผัดเส้น
คือใส่เส้น
อันนี้ไงเส้น นี่ไงเส้น
เส้นอีหยังจะค่อยมุน
เส้นเส้นจริงๆอันนี้ทอดไข่ ไข่ที่
ครับ
ที่ฟาร์มเรานะฮะ
ที่ฟาร์มเราเองนะ
ที่ฟาร์มเรา
นู่นนะครับ
คะ ไข่สดๆโต๊ะออกจากท้องเก่ามาทอดร่น
เราไก่ เออ
ไข่สดๆจากครัวจักรจันทร์
ออกจากก้นมันเลย แต่กะ เอามาทอด
นี่อย่าง
แซ่บ
เนี่ย
เลี้ยงอุยหุย
ใส่อยู่บ่
ไม่แซ่บมันกิน
แซ่บบ่
บ่
บ่แซ่บก็เอาใส่
เลี้ยงอุยหุย
คุณนะ อืม
ไม่ที่อยากกิน
นั่นจิ้มอะไร
ไปจิ้มไก่
น้ำจิ้มไก่
ไม่ต้องจิ้ม ถ้ามันไม่แซ่บจิ้มเหมือนตำบักหุ่งเลย
แซ่บบ่พี่โม
แซ่บอยู่เพราะว่าเจ้าของตำเอง
โอ้ฝีมือพี่โมตีนี่
อืม บักนาวไม่ไม่เย็นไปเก็บมาแต่สวนหน่อย
อืม บักนาว ปลูกไว้ค่ะบ่แม่นบ่แม่นต้นที่ว่ามันเป็นหมาก แล้วปลูกเอาลงกระถางแล้วเป็นหมากได้กินเลยเด้ หลายปีเด้ประมาณ
ก็คือบักนาวเบี้ยบ่อืมบักบักนาวเบี้ยบ่แม่นบักนาวตอน
เบี้ยมันเลย มันเพิ่งเป็นปีนี้ปีแรก
อืม ผัดไส้หน่อยเดียวบานเนี่ย
สมคัก โอ้ยอย่าใส่ซ้อนนี่ใส่มือนี่
โอ้ยอย่ามาแต่งปะนั้น
เออนั่น
เอาแต่งตัวมันบ่แซ่บนะ
ไม่ได้ให้คนมาแต่งปานนั้นเด้อ
กูจะแต่ง
<laughs> เอา เขาจะเป็นให้
อืม
กินเป็นหมู่เล่าก่อนค่ะพี่น้อง ลดความอ้วนเอาไว้ที่หลัง
เบิ่งมันมันพากันเห็นแม่ลงเฟซว่าเหงาพากันลังออกมาบัดนี้มันถามข่อยจะกำบ่ว่าข่อยออกมาบ่
<laughs> ไม่ออกมาก็สร้างแล้วหูจักมาอยู่แหม่ <laughs> หูจักสร้างมาอยู่
มาบ่บอกมาพร้อมดิ พากันลอยมา
นี่เทียหนึ่งลอยมากกับผู้ใดนอ ประตูบ้านปิดอ่ะไม่ไงเออไม่ไงอันนี้บ่รับบ่รับแขกบ่
อีปาน
นำหารถอยู่ไสจักคันกับบ่ยัง บ่ได้แท้โทษนำบัดนี้ไปขอนแก่นผู้เวียง
เอ้า <laughs>
โบกมือบายบายใส่กล้องเอา
อืมพวกเธอสิมาจะ เห็นเบิดเธอสินั่งเงี่ยวอะไรฉันมีกล้องเบิดค่ะ เดี๋ยวจะไปหาโดทั่วทีบเด้อก็เด้อ
บ่ล่ะ
ฉันเบิ่งกล้องวงจรปิดนะคะ
เบิ่งโลดก็อยากเบิ่งก็อยากเห็นดักแด้
อืม
เลยสิหลุดโมสาวติ
อืม ก็สิดักแด
คลิปหลุดโมสาว
ดักแดกก็ยังไงกว่าเด้
<laughs>
เพราะว่ามัน
โอ้
มันเหียนเหลือเกิน
มันสิเป็น นอนในปลาแดก
แม่นบ่ชัดว่าบ่
แม่ก็พูดไปนะจ๊ะ
อย่าว่าเด้อ
เออเออ
นี่ละของแท้น่ะ
บ่
เออ
แสดงว่าต้นเคยเห็นแล้วเนี่ย
ว้า
เบิดเมืองอุดรก็อยู่นี่แหละติ
อิหยังอะกินมันน่ะ
อืม
<laughs> กินปลาแดก
กินปลาแดก
อืม
ซ้ำล้านมัน
อืม
กินลั่นมัน
กินคือล้านมัน
ป๊า ดกินสุกกินเป็นตาแซ่บคือเขาเจ้าลงคลิปให้แม่เบิ่งนะ
นี่
นี่ไงจะมาสิเฮ็ดคือน้ำปะนี่
นั่น
โอ้ยอย่าเฮ็ด
กินแซ่บครับพี่น้อง
ปัด
งามดี
ตอนปลาแดกไหมสู
ผู้ใดเอาใส่ผู้นั้นกิน
ลา
เอากินแม่
มันกินบ่วุ้เนี่ย
อืม
บ่กินค่ะเพิ่นว่ามันมาใส่อ่างซื่อๆใส่อัน ใส่แล้วกูคือบ่เห็น
ประดับบ่
นั่นเด็
ใส่ประดับพะนะ แหน่ ปลาแดกประดับมัน
ปลาแดกประดับ
ปลาสอยตัวใหญ่ๆในในกระปุกก็บ่ใส่ประดับเลี้ยงไอ้สายไว้ตัว
เพิ่นสิลดหุ่นเด้สองมื้อแล้ว
สองมือแล้ว
เพื่อกันเดี๋ยว
รถจะ รถจะขีดล่ะ
บ่ได้ฮอดจักขีด เมื่อคืนเขาก็พากันไปกินอันบุฟเฟ่ต์
อืม
คันว่าบ่ไปก็บ่ได้ของฟรี
อืม
คันเสียเงินก็คือสิบ่ไป
อืม
ก็เลยได้อ้วนอีกคือเก่า
อืม อืมเอา ไข่ทอดมันอ้วนเด้
เรื่องนี้เนาะ
อ้วนบ่อ้อยก็กินโลดเปียง
บ่กินดอกซิมสิ
นี่คันบ่อยากอ้วนนี่ก็กินผักนี่ผัก
อืม
เออเขาใส่หมูเธอก็ไม่ต้องกินหมูเธอกินผักกับผักกับเส้น
จ้า แล้วก็กินข้าวปุ้น
อืมโอ้ยตามกัน
ผู้ใดสิมาอีก
อันเด้มาล่ะ
นั่น
<laughs> มามามา มา อันนี้ ไก่วิเชียร คันเพิ่น
ไก่วิเชียรอยู่ใจอีกไก่ย่าง
เออคันแม่นไก่พ่อใหญ่เซียนขายของน้ำงานกูบ่กินเด้อ สิเมาน้ำเรา
อ้าวแม่เฟี้ยงอันเฟี้ยงอันที่อันแม่เอาเอามาไว้นั่นแม่นบ่
แม่น
วันนี้ก็เอาเสื้อเฮ็ดเฟืองมาใส่เนาะคือสิขึ้นดีวะ
เออ สู้ๆ ถ้าอยากกินมะพร้าวแซ่บมะพร้าวหวานสู้อย่าปลูกใส่ขี้ดิน
เอ้า
เออ
เบิ่งวิธีปลูกของแม่ให้เบิ่ง
แบบใดอะแม่
นู่นค่ะตากล้องค่ะวิธีปลูกมะพร้าวค่ะ ต้องนอนเปล
อ๋อต้องเฮ็ดให้
บอกข้าวนอนปี
ต้องต้องเฮ็ดบักพร้าวมีความสุขก่อน
แม่น
มันจังค่อยสิออกหน่วยหวาน
ใช่
อืม
ให้ ให้หล่อนนอนเปล ให้อิ่มหนำสำราญก่อนแล้วเราค่อยเอาลงดิน
แล้วเราก็เอาลง เออ
แล้วค่อยเอาลงดินนะคะทุกคน วิธีปลูกมะพร้าวที่อร่อยที่สุดของบ้านตองสี่ค่ะ ก็คือทำอย่างนี้
สัมพอกูปลูกอย่างเงี้ยมันบ่แซ่บแม่ต้น แล้วส้มอยู่ว่าซั่น
นั่นลาม มึงต้องปลูกขึ้นแม่เนี่ย ซื้อเปมาแขวนไว้แล้วก็
อืม
เอามาใส่ไว้เดี๋ยวมันก็ป่งนอ
ตรงนอ
เออเขาก็มากวยมันซุมือ
เออ
อืมพวกกอมนอนคือจังลูกน้อยเนี่ย
พอมันมีความสุขปุ๊บน้ำมันก็จะหวานเอาลงดิน
โอ
เออ
อืม้ นี่คือวิธี
จื้อไว้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ
ปลูกมะพร้าวนะคะ
อย่าไปเฮ็ดบ่ <laughs>
<laughs> ยังเห็นน้ำเหล้าติ
พี่ไว้อย่าไป
จื้อไว้เด้อพี่น้อง สิได้เอาไปเฮ็ดมันสิได้แซ่บๆ
เอามันสิว่าดังวือๆติพัดลมน่ะ
ยังมาอยู่
ตายเลย จะสร้างค่ะเนาะ นี่ล่ะ
ได้ยินคือเก่า
อ้าว
อืม
พัดลมอีหยัง
พัดลมกายโม่ มันเตี้ยเด้
หย่อนี่ยังสูงอยู่ มันยังยืดขึ้นได้อยู่
อืมอันซุ่มหน่อยๆดำๆที่เฮาไปงานเนี่ยนั่นตากามึงอ่ะ
อืม
กินลูกกิน อย่ากินหลายมันสิอ้วน
อืม เนี่ย
กินลูกกิน กินหลาย
อืม
เปลือง
มายามใดก็งามยามนั้นเนาะกระถาง
เอาต้นไม้บ่งามบ่
เวลานี่ไปซื้อมาม่า
กระถางกับมุสันนี่แล้วไปออกไปซื้อแต่เงินมันยังหยินจะซื้อได้ล่ะ
อืม อันต้น บ่แม่นพลาสติกเด้อ ต้นไม้ของแท้เด้
ต้นไม้แท้
สุติว่าต้นไม้ปลอมมาแม่ยายอย่าจับแรง มันของจริงนะลูกไม่ใช่ของปลอม
ฟ้าที่ต้นผู้หญิงจับแห้งอีหลี
เอามันหักนั่น
ว่า
อืม
น่ะ
มัน
คุณผู้ย่านกับย่านคือคือ
<laughs> บ่ได้เด้
ฉัน มันมาหัก
คือกันกับแม่ยนกค่ะ
ใช่ไหม งูจงเฮาไหม
ไปเบิ่งต้นไม้ก่อน
อืม ฉันสิไปลักของเราอยู่
เอออดวานนี่แม่เราบ่อยู่เด้
แล้วบ้านเนี่ยมา
แล้วไปถ่ายหนังมันบ่
อืม
ดีดี
บ้านเนี่ยมาไง
สู้หาเสียมไปถิ่มไว้
มื้อนั้น
เอามือนั่นเด้ที่แม่บอกว่าหนูเอาเสียมไปทิมไว้หนูเอาไปไว้ให้แล้ว
นี่ นี่ไงต้น นี่ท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 ี่เขาหาลักงวดนั่นไง นี่
อันยังก็เขาเอิ้นนั่น
นั่นนั่นแม่ใส่กระถางมันมันมันออกลูกได้สี่ต้นแม่เอามาแยกแล้วก็ให้ให้ลูกเอ่ออยู่
ปาด
อันนั้นไปปลูกอีกสองต้นได้ตั้งหลายเนาะ สวยงามหลายวันพลาสติก
ภูมิใจหลายไปรักมาก
อันอันนี้ของลูกต้นเนี่ย
จำบ่ได้แล้ว
นั่นนั่นนั่น กระถางนั้น ที่ลูกต้น ที่ลูกต้นเอามาให้แม่ปลูกนะบัดนี้มันมันออกแม่แพร่ลูกหลายแม่ก็แยกออกมา อยู่นี่บ่ได้ซื้อค่ะมีแต่ลูกเอามาฝาก
เว้าอยู่นี่เว้าภูมิใจหลายได้พี่น้อง อันไปรักมากน่ะภูมิใจแห้งเว้าแบบโฆษณาแบบโอ้โห โอ้ ตาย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 
เอาคันรักมามันสิงามเด้ลูก
แม่นบ่
อืมคันเฮาไปขอเพิ่นนี่มันสิตาย ถ้าเฮารักนี่ มันสิงาม มันเป็นจังซั่นมันเป็นประเพณีมาแต่ ปู่สังกะสาย่าสังกะสี
เคยอยากอยากเห็นหน้าแล้วจะเชื่ออยู่
กูก็บ่เห็นเหมือนกันกูสิได้โดดก็มึง
นะก็อีกอันนึงเขาจะว่าเขาว่าเขาว่าเห็นไหม
เอ้าเขาว่าบ่
อืมเขาว่าเขาว่าจักไผว่า
ไผเป็นเขาเขานั่นเป็นไผ
นั่นแล้ว นั่นละถามหาบ่ได้คือจังว่า บักอันนี้มันเอาเงินของเอียนี่มาเขาว่ามานี่นั่นสินะ ถามหาไปถามหาบ่พอต้นเหตุจักคน
กูว่ามึงอะล่ะเขา
<laughs> บ่หลังมันก็ยังสั่นเด้อ เอาอิ่มแล้วบ่น้อย
อืม
เอา
เลยแล้วสิว่า
มันย้านอ้วน
โอ้ยไปเอาหมองได้มาย่าน
น้ำกินเด้ไปเอาเด้อลูก
เอามาเพื่อนนำบ่นี่
อ้าว
ซุมนี่กินบ่สันถามเขาเบิ่ง
อ้าวก็จะมุดตูโดดซากินเตีย
บ่เป็นหยังดอก
อยู่นั่นน่ะลังนั่นล่ะลูก แต่ว่าสุบ่ซื้อน้ำแข็งมาแล้วกูบ่แช่เย็นไว้รับแขกเพราะว่าบ่
เพราะว่าเปียง ต้องว่าจังสี่โลด
บ่ได้ บ่ได้เว้าแล้วแม่บ่ได้เว้า
ลานี่ละว่าเอง
อืม แม่บ่ได้เว้าเนาะซักเนาะอืม
มาอีกไหม
อืม คันสุย่านเปลี่ยนสุก็ซื้อมาเป็นหยังเป็นแพ็คเป็นหยังเป็นรถสุก็สั่งมาคือสสอนไปหยัง
นั่น
อย่าเจอ
อืม
อย่าเจอ
เอามาเลี้ยงไว้นี่บ่กูบ่ต้องให้มีกูมองมองกูนั่ง
หมอกูนั่งกูนอน
อืม
บรรยากาศดีครับ
เอาว่าละก่อนล่ำซ้อมฮอดใส่ละก่อน
มันสิฮอดไสอยู่ในกระตานี่
เอา ถ้าพวกนี้ลูกลงรถหน้าเพียกูได้แล้วก่อนเพิ่นว่า
ก็ได้ถือนั่นเอง มาสู สูมากวนกูอยู่จั่งซี้กูสิท่องยามใดดอก
เออ
ต้องมีสมาธิ เสียกูถือแลนไปแก่พุ่นบ่
มึงว่าสันล่ำไว้เพราะแห้งแล้วยังกินแม่ทองอีกอยู่
เออ
สางหูหูดแล้วก็แล้วตัว
หูหูดสติ สมัยแต่กี้มันแม่นอยู่แล้ว
เอาล่ำเลยเนี่ยเขาล่ำตั้งแต่ปีใดเฮ้ยเวทีชีวิตเนี่ย
บ่มันเป็นสิบปีแล้ว
ห้า
ฮะ
ห้าเจ็ดบ่
ห้าศูนย์เลยบอก
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
บ่
สามสิบเจ็ดปี
บ่เอา
ปีห้าเจ็ดเกือบสิบปีได้ล่ะ
ประมาณปีห้าเจ็ดห้าแปดนี่
เอาแก้วอันนั้นเฮามาใส่เอา เอาอันนั้นมาให้แม่นะลูกพูน
แก้วซ่อนไม่เล่า
อันนี้บ่ของแม่
แม่น
ของโปรดแม่
ของโปรดกับพี่น้อง ไปล่ำย้ำใดกันแทนที่เจ้าของมาตั้งแต่ทั้งนอกก็สิซื้อเขามากับบ่มีบ่มีทางซื้อเขามาค่ะซาเขียว
ของโปรดเลย เออ
อืม
มาหอดวงกันโทน้ำ อีโมงมึงอยู่ใส่สั่งซาเขียวมาให้แม่เอาจะมาแต่ใส่กูก็มาแต่ทั้งนอก คือบ่ซื้อเขามา
มึงเป็นมึงเอิ้นกูแม่นบ่
เออ
แล้วมึงก็เป็นลูก หน้าที่หยัง
ดูแลแม่
เออ กูใส่ก็ต้องเฮ็ดแหม
ใส่ ใส่ใส่ติปิดติปี
มึงเสกูเอิ้นมึงแม่
บ่ละ กีกาก็ขึ้นแล้วเนาะ
อืม มิฉะนั้นอย่าเถียงแม่
ข่อยบ่ได้เถียงข่อยเว้าสู่ฟัง
นั่นล่ะแม่ก็ว่าเถียงคือเก่า นี่คือมนุษย์แม่
มนุษย์แม่บ่มีคำว่าผิดค่ะพี่น้อง
อืม
นี่จะคือ
ลูกเสีย ลูกจะอธิบายมันนะก็นั่นคือการเถียงแม่ มึงต้องจ้าเออค่ะอืม
คือ คือตลอดกาลและนานเทิน
จ้าแม่ค่ะ
จ้าจ้าจะอื้อค่ะ
คน
อ๋อ ก็ถือมาหัวค่ะถึงว่าขาว
อืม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 
ก็แต่อยากหัวเนาะ ติดตลกมากเลย
จ้าอีโม
นี่อย่างแม่
แต่มาคงแซ่บแล้ววะ
นั่นมันถือใจเพิ่นหลับไปมันออกสม
เออ
อืม มักออกที่สมๆ มันแซ่บน้ำบักนาวกุนละ
นั่น
มึงเนี่ยมันฝานบักฮุงตอนทอนิ้วโป้นิ้วก้อย ก็ได้ไปฝานใหม่เนี่ยเป็นจั่งใด หึ เฮ็ด
กับชีวิตแม่ค้าเนาะ
กูกับแม่ค้า
แม่ค้าหยังก็จะไปตำมันก็หลุดรุ่นพอดีตอนนั้นไปฟานบักฮุงฝอยปานนั้น
มึงก็ใส่ถั่วงอกใส่อะไรไปใส่มันเยอะๆ
ห้าเขาเอา ห้าเขาเอาตำปูซื่อๆเดี๋ยวตำปูปลาล่าซื่อๆตำเล่าๆอยู่ไหม
ตำปูปลาร้าเขาบอกว่าตำปูก็ตำแต่ปูแล้วมึงจะเอาบักหุ่งใส่ทำไมล่ะ ฟังไม่ออกเหรอ
โอ้ขอบคุณหลายๆ
ฟังบ่ออก ตำปูปลาร้าเนี่ยค่ะแม่ค่ะ
ใส่ตะปูกับปลาร้า
สูใส่มาเห็นหยังนี่บักฮุง
เออ
อ้าว
ก็ต้องใส่ตะปูกับปลาร้า
ถ้าเขาสั่งตำบักฮวง
ตำบักหุ่งก็แต่บักหุ่งตัว
บักง่าวบ่ใส่บ่แม่
ใส่อยู่อันนั้นเป็นเครื่องของมัน ตำบักหุ่งยังสิไปเอาปูใส่เขามันก็บ่แม่น
โอ้บาดได้แท้เนาะ
อืม
จื้อไว้เด้อซุมแม่ค้าขายตำบักฮวงเด้อ
เออ
เวลาข่อยสั่งตำปู
เออ
เจ้าก็ใส่แต่อีกับปู
อย่าบอกหุ่งใส่
อย่าเอาบักฮวงใส่
อืม
ต้องคนสั่งก็ต้องเข้าใจ ตำบักหุ่งใส่ปูใส่ปลาร้า
อืม
อืม
ถ้าตำป้าจะไม่ได้ไปตำอยู่ในป่าหนเด้อ
มันต้องไปซับหน่อไม้ซะก่อน
โอ้ย
ค่ะอันนี้เว้านัวหัวม่วนกับลูกกับเต้าอืมเอาไว้ส่ำนี้กันเด้อคลิปต่อไปค่อยดูอีกค่ะบ๊ายบาย
ครับ